สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง EP ที่104กันแล้วนะคะพี่ๆเช่นเคยค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้แม่บ้านก็ มีพระมาให้พี่ได้รับชมกันนะคะพี่ขาเรามาดูองค์แรกกันนะพี่องค์นี้เป็นพระกิ่งก้นสีทองนะคะพี่นะ นี่นะคะ เป็นพระกิ่งก้นสีทองนะพี่นะช่องทางการติดต่อนะพี่ๆที่สนใจนะพี่นะสามารถโทรหรือทักไลน์นะพี่ 084-915-8065 นะคะพี่ขาชอบใจองค์ไหนโทรเข้ามาทักเข้ามาได้นะพี่นะ องค์นี้เป็นพระกิ่งก้นสีทองนะพี่ๆนะ แม่บ้านให้ดูนะพี่นะ นี่เป็นลักษณะพระกิ่งก้นสีทองนะคะพี่ๆขา นี่นะคะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะ ใต้ฐานเป็นสีทองแบบนี้นะพี่นะนี่นะคะเป็นลักษณะพระกิ่งก้นสีทองเนาะพี่เนาะ นี่นะคะรายการแรกนะพี่นะ สนใจนะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์มานะคะพี่คะ 084-915-8065 นะพี่นะองค์นี้เป็นสมเด็จเกศชัยโยเลี่ยมเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นเลี่ยมสมเด็จเกศชัยโยเป็นเลี่ยมเปิดหน้านะพี่เป็นเลี่ยมเก่าเปิดหน้าไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่ๆค่ะเนื้อสมเด็จเป็นอย่างนี้นะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะของเนื้อสมเด็จเกศชัยโยนะพี่นะเป็นเลี่ยมเปิดหน้าไว้นะพี่นะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นี่ค่ะด้านหลังเป็นลักษณะเนื้อด้านหลังนะพี่นะ นี่เปิดแบบนี้นะพี่นะเป็นเนื้อด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะองค์นี้เป็นสมเด็จเกศชัยโยเลี่ยมเก่าไว้แบบนี้นะพี่นะนี่นะคะเป็นลักษณะของสมเด็จเกศชัยโยเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ รายการถัดมานะพี่เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่ขา นี่นะคะเป็นลักษณะพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่นะคะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่อันนี้เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มได้นะพี่นะ 084-915-8065 นะคะพี่ๆค่ะยังคงเป็นเบอร์เดียวเบอร์เดิมจ้า จะโทรหรือทักไลน์เข้ามาก็ได้นะพี่นะ อ้าวองค์นี้เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่นะคะ รายการถัดมานะพี่เป็นพระกำแพงเม็ดขนุนนะคะ องค์นี้นะคะ พี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ เป็นพระกำแพงเม็ดขนุนนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะพระกำแพงเม็ดขนุนนะพี่นะ นี่นะพี่เป็นสีตามส่องเลยนะพี่นะ สีสันออกแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะพี่ขา นี่นะคะ องค์นี้เป็นพระกำแพงเม็ดขนุนนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นเนื้อด้านหลังนะพี่ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่นะคะ อ้าวองค์นี้เป็นพระกำแพงนะพี่นะ เป็นพระกำแพงเม็ดขนุนนะคะพี่ๆสนใจนะพี่โทรหรือทักไลน์มาขอรูปเพิ่มได้นะคะพี่ขา อ้าวรายการถัดมานี่ค่ะรายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ นี่นะคะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ เป็นลักษณะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนาะพี่เนาะ นี่นะคะสีสันนี่ตามส่องเลยนะพี่นะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะด้านหลังมีมวลสารมีแร่โรยแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ แม่บ้านมีพระมาให้พี่ได้รับชมกันเนาะพี่เนาะ นี่นะคะองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่ๆนะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่นะคะ รายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมขอบๆแบบนี้นะพี่เก่าๆกันแบบนี้เลยค่ะพี่ขา นี่นะคะองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเลี่ยมเก่าๆกันแบบนี้เลยค่ะพี่ขา เก่าทั้งพระเก่าทั้งเลี่ยมนะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่เป็นเนื้อด้านหลังพี่ นี่นะคะพี่ องค์นี้เป็นพระปิดตานะพี่นะ เนื้อตะกั่วเก่าๆกันเลยนะพี่นะนี่นะคะเป็นลักษณะพระปิดตานะพี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ขา ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์กันมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขามี2องค์ให้พี่รับชมกันนะพี่องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ที่1นะคะพี่ขานี่ค่ะ นี่นะคะพี่ชัดเจนเลยนะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะพี่ขา นี่นะคะองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาค่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ที่สองนะพี่นะเมื่อกี้เป็นองค์ที่หนึ่งอันนี้เป็นองค์ที่สองนะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นลักษณะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่หน้าตาชัดเจนทั้งสององค์นะคะพี่นะ นี่นะคะเก่าๆกันทั้งสององค์เลยค่ะพี่ขาองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ที่สองนะคะ นี่นะคะพี่ๆที่สนใจนะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์มานะพี่ 084-915-8065 นะพี่นะขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ยังไงก็ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ๆขานี่นะคะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนาะพี่เนาะองค์ที่สองนะคะอ้าวรายการถัดมานะพี่เป็นพระผงสุพรรณนะพี่นะ นี่นะคะเป็นเนื้อออกสีดำๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ ค่ะองค์นี้เป็นพระผงสุพรรณนะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่ เนื้อด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะองค์นี้เป็นพระผงสุพรรณนะพี่ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่เป็นพระผงสุพรรณเนาะพี่เนาะ ชัดเจนนะพี่นะ สีสันตามส่องเลยค่ะพี่ๆที่สนใจหรือว่ายังไงนะพี่โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเคยนะพี่นะอ้าวอันนี้เป็นหลวงพ่อโตนะคะพี่ขา อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะพี่บางพลีใหญ่นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโตเนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่เป็นลักษณะ เหรียญหลวงพ่อโตนะพี่นะสีสันตามส่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อโตนะพี่ๆค่ะ นี่นะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโตเนาะพี่เนาะ ค่ะนี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะพี่นะ นี่เป็นหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นะพี่นะ นี่นะคะหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะพี่นะ นี่2498นะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นลักษณะของเหรียญหลวงพ่อโตเนาะพี่เนาะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะพี่ๆขา นี่นะคะพี่อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นพระลีลาเนื้อชินเลี่ยมเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะดูเนื้อนะพี่นะ นี่นะพี่เนื้อแบบ เก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะมีคราบฝุ่นคราบอะไรเต็มเลยนะพี่นะเป็นลักษณะเลี่ยมเก่าเปิดหน้าไว้แบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ เป็นลักษณะหลวงพ่อไอ พระลีลานะพี่นะพระลีลาเนื้อชินเลี่ยมเก่านะพี่นะนี่นะคะเก่าๆกันแบบนี้เลี่ยมเปิดหน้าแล้วก็เปิดหลังแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะเป็นลักษณะพระลีลานะพี่นะ เป็นเนื้อชินเนาะพี่เนาะเลี่ยมเก่าไว้แบบนี้นะพี่ นี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะพี่ๆเป็นพระลีลาเนื้อชินเลี่ยมเก่าๆเลยนะพี่นะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ รายการถัดมาเป็นสมเด็จนะพี่นะสมเด็จข้างหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยแบบนี้นะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆกันแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะแม่บ้านส่องให้ดูนะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นสมเด็จนะพี่นะด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นเลี่ยมแบบนี้ไว้นะพี่เลี่ยมพลาสติกไว้แบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนเขียนว่าหลวงพ่อกวยแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะสมเด็จนะพี่นะ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆขานี่นะคะ เป็นลักษณะด้านหลังนะพี่นะ ไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ขานี่นะคะองค์นี้เป็นสมเด็จนะพี่นะสมเด็จรูปเหมือนหลวงพ่อกวยด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยแบบนี้นะพี่นะสีสันเข้มกว่านี้นะพี่นะอันนี้โดนแสงไฟสีจืดไปนะพี่นะ อ้าวรายการถัดมาเป็นสมเด็จเก่านะพี่องค์นี้นะคะชมนะพี่นะ นี่นะพี่นะสมเด็จนี่เป็นเนื้อสมเด็จนะพี่นะเป็นสมเด็จเก่านะพี่นะนี่นะคะชมกันเลยนะพี่สวยงามตามท้องเรื่องนะคะพี่ๆขานี่นะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะพี่นะ นี่ด้านขอบนะพี่นะขอบเก่าเก่าเก่ากันอย่างนี้เลยค่ะพี่ขา นี่เป็นด้านหลังนะพี่ นี่นะคะเป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นลักษณะของสมเด็จเก่านะคะพี่ๆขานี่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ องค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่รายการถัดมาเป็นสมเด็จปิดทองนะพี่นะ องค์นี้เป็นปิดทองเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ มีทองปิดแบบนี้นะพี่นะ มีคราบนะพี่นะนี่นะคะองค์นี้เป็นสมเด็จปิดทองนะพี่นะ เก่าๆกันเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่ด้านขอบก็มีทองปิดมาด้านขอบด้วยนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังก็มีทองปิดมาแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จปิดทองนะพี่ๆนะ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่ ขอรูปเพิ่มได้นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ เป็นสมเด็จปิดทองนะพี่นะ รายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ พี่ขาอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะพี่ขา นี่นะคะ เป็นลักษณะเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะพี่นะ นี่ค่ะอยู่ในเลี่ยมนะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะ นี่นะคะ พี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะไม่ชัดเจนไงต้องกราบขอโทษขอไว้พี่ไว้หน้าที่นี้ด้วยนะคะ รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ 0849158065 นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไหลนะพี่นะนี่นะคะ อยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะเหรียญจอบหลวงพ่อไหลเก่าๆกันไปเลยเนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมาเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นพระผงรูปเหมือนนะพี่นะหลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะพี่นี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นพระผงนะพี่นะรูปเหมือนหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะพี่นะ นี่นะคะ นี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ องค์นี้เป็นหลวงปู่สุขนะพี่นะ พระผงหลวงปู่สุขนะพี่นะรูปเหมือนหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ๆที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะพี่นะแม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเอาองค์นี้เป็นพระปิดตาไม้แกะนะพี่นะ นี่ค่ะด้านบนเป็นพระปิดตาแบบนี้นะพี่ข้างในเป็นไม้นะพี่นะเป็นมีดแบบนี้นะคะพี่ๆแล้วก็มีจานนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นลักษณะมีจานแบบนี้สองฝั่งนะพี่นะ แล้วก็มีจานตรงนี้นะพี่นะ นี่นะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะ นี่นะ แล้วก็นี่เป็นพระปิดตานะพี่นะมีปิดทองเก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะพี่ขา นี่นะคะ อันนี้เป็นพระปิดตาไม้แกะนะพี่นะมีจานตรงนี้ก็มีจานนะพี่นะ นี่นะคะ มีจานทั่วนะพี่นะอันนี้มี นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะด้านบนด้านล่างนะพี่นะ นี่นะคะเดี๋ยวแม่บ้านให้ดูด้านในนะพี่นะ นี่ค่ะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะไม้แกะข้างในนะพี่นะ ด้านในเป็นลักษณะเหมือนมีดนะพี่แกะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขา นี่นะคะเป็นพระปิดตาเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะมีเป็นปิดทองเป็นไม้แกะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นเสือนะคะพี่ขา เป็นเขี้ยวเสือแกะมีจานนะพี่นะนี่นะคะเป็นลักษณะ มีลูกด้วยแบบนี้นะพี่นะแล้วก็มีจานนะพี่หางยาวแบบนี้นะคะพี่ขา นี่นะคะองค์นี้เป็นเขี้ยวเสือนะพี่นะเป็นเขี้ยวแกะนะพี่นะ มีจานนะพี่นะนี่เป็นใต้ฐานนะพี่ใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีจานนะคะพี่ๆค่ะมีจานรอบตัวแล้วก็เป็นจานใต้ฐานด้วยนะคะ มี2ตัวนะพี่นะอันนี้เป็นตัวแรกนะพี่ๆค่ะนี่นะคะ ในบ้านให้ชมอีกตัวเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะพี่อันนี้เป็นอีกตัวนะพี่นะ นี่นะคะอันนี้มีจานแล้วก็หางยาวมีจานด้านหลังด้วยแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะ ในบ้านเมียมามีมาให้รับชมกัน2รายการนะพี่นะ มีจานเหมือนกันนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะจานนะคะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นเขี้ยวเสือแกะนะคะพี่ขา เขี้ยวแกะรูปเสือนะพี่นะนี่นะคะเป็นลักษณะใต้ฐานมีจานเช่นกันนะพี่นะ นี่นะคะพลิกไม่ทันหันไวยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์มาขอรูปเพิ่มได้นะคะ อันนี้เป็นตัวที่2นะพี่นะวันนี้แม่บ้านมีไม้ชม2ตัวด้วยกันนะพี่นะ รายการถัดมาเป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะพี่นะ นี่ค่ะดูเนื้อกันนะคะพี่ๆค่ะเนื้อกันเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่เนาะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะด้านหลังมีจานแบบนี้นะพี่องค์นี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่ๆค่ะ มีจานกันแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่ค่ะองค์นี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆที่สนใจนะพี่นะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาสีสันนี่ออกสีออกแดงๆนะพี่นะเหมือนดินเผาอย่างนี้นะพี่นะ รายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นหลวงพ่อเนียมนะคะพี่เนื้อชินตะกั่วนะพี่นะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเนียมเนื้อชินตะกั่วเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะสองหน้าแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อเนียมเนื้อชินตะกั่วนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะองค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่วนะพี่นะนี่นะคะ รายการถัดมาเป็นสมเด็จนะพี่นะ องค์นี้เป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะพี่นะนี่นะคะพี่ๆดูกันนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะ เป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขาชมกันนะคะพี่ขา วันนี้แม่บ้านมีมาให้พี่ๆได้รับชมนะพี่มาแบ่งปันให้พี่ๆทุกคนกันนะพี่นะพี่ๆที่สนใจโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ 084-915-8065 นะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมไม่ค่อยชัดเจนนะพี่นะยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆค่ะองค์นี้เป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่ๆค่ะอยู่ในเลี่ยมเก่ากับแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ รายการนี้เป็นกุมารทองเนื้อผงนะพี่นะเป็นสีทองเลยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นกุมารทองเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ เป็นเนื้อผงนะพี่เป็นสีทองทองเก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะองค์นี้เป็นกุมารทองเนื้อผงนะพี่นะ นี่นะคะ พี่ๆที่สนใจโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะขอรูปเพิ่มได้จ้า เน้นย้ำว่าวันนี้แม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆค่ะ โทรติดต่อเข้ามาแล้วก็ทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะแม่บ้านจะจัดส่งของให้นะคะพี่ๆนี่นะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่นะ รายการนี้เป็นเขี้ยวแกะนะพี่นะเขี้ยวแกะมีจานนะพี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะฉ่ำๆกันอย่างนี้เลยพี่นะสวยงามนะพี่ นี่นะคะ องค์นี้เป็นเขี้ยวแกะนะพี่นะมีจานนะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะเขี้ยวแกะมีจานนะพี่นะ นี่แม่บ้านให้ดูจานตรงนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะจานชัดเจนนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นเขี้ยวแกะมีจานนะพี่นะเป็นลักษณะจานแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่นะคะเป็นองค์แรกนะคะพี่นี่เป็นเขี้ยวแกะองค์แรกนะอันนี้เป็นองค์ที่สองนะพี่นะ นี่นะคะเป็นเขี้ยวแกะนะพี่นะ มีจานทั้งสององค์นะคะพี่ขามีจานทั้งสององค์นะคะพี่ลวดลายสวยงามนะคะพี่ขานี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะเขี้ยวแกะนะพี่นะ มีจานนะพี่นะนี่นะคะลักษณะจานชัดเจนนะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่เป็นเขี้ยวแกะมีจานนะพี่นะมีสองตัวนะคะพี่นี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวเนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมารายการนี้เป็นมีดหมอนะพี่นะ มีดหมอมีจานนะพี่นี่ค่ะเก่าๆกันเลยพี่ นี่นะคะ เป็นลักษณะมีดหมอนะพี่นะ มีดหมอเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่อันนี้เป็นตัวมีดนะคะพี่ขา นี่นะคะ นี่ดูด้ามเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ นี่ค่ะ มีจานนะคะพี่ขามีจานแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะจานนะพี่นะ นี่ค่ะด้านบนเป็นลักษณะเหมือนประหลัดขิกตรงนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่อ้าวองค์นี้เป็นมีดหมอนะพี่นะมีจานนะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นลักษณะเล่มใหญ่อยู่นะพี่นะเป็นลักษณะนี้นะคะพี่ ประมาณนี้นะคะพี่ขาเล่มใหญ่อยู่นะคะพี่ขา เก่าๆกันไปเลยเนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมานะพี่นะรายการนี้เป็นตะกรุดนะพี่นะตะกรุดลงรักนะพี่นะนี่นะคะ เป็นลงรักนะพี่ถักเชือกด้านในแล้วก็ลงรักแตกๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่นะ รักเริ่มแตกแล้วค่ะพี่ขานี่นะคะ องค์นี้เป็นตะกรุดนะพี่นะ เก่าๆกันไปเลยค่ะพี่นี่นะคะ เป็นลักษณะตะกรุดนะพี่นะ ตะกรุดลงรักเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะยาวนะพี่นะ นี่นะคะองค์นี้ยาวนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขายาวนะคะ นี่นะคะอ้าวรายการนี้เป็นประหลัดขิกหลวงพ่อกวยพร้อมซองนะพี่พร้อมถุงเก่าๆกันเลยนะพี่นะ เป็นแบบนี้นะพี่นะ ในบ้านส่องให้ดูนะพี่นี่นะคะพี่เป็นประหลัดขิกเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะประหลัดขิกหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่เนาะ พี่ๆที่สนใจนะพี่นะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้ที่เบอร์โทร 0849158065 นะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะสามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆพี่ๆท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ นี่เป็นประหลัดขิกหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆขาขอเน้นย้ำว่าวันนี้แม่บ้านมี บริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะคะพี่ๆเช่นเคยค่ะฝากพี่ๆ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะคะวันนี้แม่บ้านพูดผิดพูดไม่ถูกหรือว่าทำอะไรไม่ถูกต้องรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้แม่บ้านขอจบคลิป EP ที่104ไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ